นี่ผมกำลังนั่งรถไปนะครับ ครึ่งแรกไม่ทันละสงสัยคงต้องดูครึ่งหลัง2แสนแถม1นี่
กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
โอ้อีกหน่อยเดียว ยิงครับยิงได้ วันนี้มาวินมอไซค์ครับ สายครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามตอนนี้ผมกำลังนั่งรถไปนะครับครึ่งแรกไม่ทันละสงสัยคงต้องดูครึ่งหลังโอเคเดี๋ยวเจอกัน ยิงเข้าแล้วอ่ะบีจี นำไปละ1-0ผมดูในโทรศัพท์อยู่ครับ ยังมาไม่ถึงสนาม ครับ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าสนามกัน นำไปแล้วครับ BG 1-0เรามาไม่ทัน เดี๋ยวจะหมดครึ่งแรกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเข้าช็อปนะครับ ไปเข้าช็อปกัน อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ลีโอ เฮ้ยหวัดดียัง แม่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากเลย เฮ้ย วันนี้มาได้ไงวะ โอ้
ว่างพอดี
2แสนแถม1นี่ นะครับพี่ นี่ วันนี้เจอน้องออมครับรัดเปียเหมือนเดิมเลยดู เฮ้ยเขาชอบตัวเล็กว่าซื้อให้เด็ก
เฮ้ยพูดอย่างนั้นดิ
น้องเราตำแหน่งอะไรเอ่ย
เล่นปีกซ้ายครับ
ปีกซ้ายเหรอชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยแล้ว <laughs> ชื่ออะไรเดินห่างเลยช่วงพักครึ่งครับ
แต่พี่ก็ไม่ได้ซื้อว่าแม่ง
วันนี้เจอ
อะไรเอาไปเยอะไง
ทีมจากฟิลิปปินส์ครับอาจจะได้เจอ
ครับวันนี้เมียอนุญาตครับ
อ๋อวันนี้เมียอนุญาตนะครับ อันนี้เมียใจดี เฮ้ยอันนี้นำแล้วใช่ป่ะเพราะพี่มาไม่ทันแต่พี่เพิ่งมาถึงไง
นำแล้ว
นำแล้วนะ ดูแล้วสกอร์ต้องเป็นเท่าไหร่เนี่ยเอง
1-0นะฮะเกมเราไม่มีอะไร
โอเคเฮ้ยวันนี้มาได้ไงวะไม่วิ่งเหรอ โอ้ทำไมมันเยอะจังวะ อะ เหงาอ่ะ วันนี้
น้ำเงินมีเยอะ
ฮะ นี่ป่าวะ
ใช่
เดี๋ยวผิด ได้ละ น่ารักเลยเราไม่จีบวะเอ้ยเรามีอยู่แล้วนี่หว่า จีบเลย เดี๋ยวพี่ได้สแกน ไปวุฒิป่ะ เฮ้ยหลอดด้วย
หลุด
<laughs> เป้สวัสดีครับ 1-0 แล้ว สวัสดีพี่อร่อยเลย ไป โอ้ ผมเย็นมากเลยพี่ ผมมาไม่ทันน่ะครึ่งแรก
สดชื่น
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
มาไม่ทันเลย
โอเค
ใครยิงอ่ะ 1-0 นะผมยังไม่รู้เลย <laughs> พี่ไม่ได้เบลเหรอ แฟนบอลครับ ดีมากเข้าใจอ่ะเพิ่งมาเนี่ย
อ้าวไปไหนมา
หลับเพลิน
หลับที่ไหน
หลับที่บ้านนะ
อ้าวผมนึกพี่
สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เอา3 ลูกนะ
3เหรอผมเล่นต่ำไปด้วย โอ้นี่กิน2แก้วเลยคนเดียวแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวให้ตำรวจจับเลย จับตัวเองอ่ะ <laughs> นี่ก็อยู่สนามครับนี่คือบรรยากาศครับอันนี้ก็ครึ่งหลังละวันนี้หลับเพลินนะหลับเพลินเลยมาช้าใช่ป่ะพี่วัด
เด็กไม่ปลุก
<laughs> ไม่มีเด็กโอเคนี่คือภาพบรรยากาศครับเป็นไงครับ นี่เราก็เตะแล้วทำนำ 1-0 โอเคเราครึ่งแรกบุกได้เยอะป่ะ
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี ครึ่งหลังที่เปิดมาโอเคกว่าเยอะ
โอเคกว่าเยอะ
นี่ครับ อ้าวอิงเป็นกัปตันทีมเหรอ
ใช่
เยี่ยม โอกแรก
หลกพลบุษบาคม
ลูกโค้ชแต๊กนะอดีตนะโอเคครับ
ลูกแรกครับ
นี่ครับ
แล้วหลุดเดี่ยวลูกสองเกือบยิงได้ด้วย
นี่นักเตะตัวสำรองครับกำลังวอร์มอยู่เตรียมตัวลงของฟิลิปปินส์เฮ้ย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 
วันนี้
ลูกแปง
ทำไมพี่โยถึงมาสายครับผม
นอน
บอกหน่อยนะครับ
นอนเพลิน นอนเพลิน ไม่มีคนปลุกไอ้ท็อปปลุกอะไม่ได้ยิน เพลินครับตอนแรกกะว่าจะไม่มาดูแล้ว
โอ้ไม่ได้ต้องมาดูนัดกันดิบดี
เพียนเพลียเพลียเพลียเลยมาดีกว่าอะไร ลมโคตรเย็นเลยพี่ อากาศดีมากเลย อากาศน่าเสียตัว เอฟอากาศน่าเสียตัว เนี่ยเอ็มบอกแล้วเดี๋ยวเราจะไปเราจองแล้วเนี่ยเอ็มบอกแล้วจองแล้วใช่ไหมจองไว้2
ใช่
ชื่ออะไรครับ วันนี้ว่าจะสกอร์เท่าไหร่เอ่ย 1-1 อ๋อแหมนึกว่าจะบอกเสมอเท่าไหร่นะครับ 2-0 นะครับอีกลูกหนึ่งนะพอแล้วเนาะโอเค โอ้ ขวัญใจป๊อปไอ้เหี้ยนะป๊อป โอ้ลุงพลลง เฮ้ยเปลี่ยนเลย
Substitutions for BG Pathum United. Player
ไม่เที่ยงเหรอ ก็ปิดน้อยพี่ก็ออก
มุ้ยลงนี่หว่านะ ไปแล้วคอร์สแล้วครับ
สวยอะไรไม่ยิงเลย
อาจารย์เร็วเรียกคุณครูเร็ว
ครูท็อปโค้ชท็อปเลย
เรียกโค้ชท็อปเลยตะโกนนะ
โค้ชท็อป
ฮะ
ไอ้อ้วน
<laughs> แม่งอยู่ไหนวะ นี่คือภาพบรรยากาศครับ หวานใจป๊อปไอ้เหี้ยได้มองไอ้เหี้ยเจมส์ลบ โหมันเชียร์ขนาดนั้นเลยอุ่น
สี่ตัวเหี้ยสู้ไง
มุ้ยเจ็บเหรอ หรือตะคริวแดกเจ็บเหรอ
เจ็บไปดิ
มุ้ยเจ็บเหรอ มุ้ยเจ็บครับอยู่กลางสนามครับเตโก้ครับลงแทนธีรศิลป์ครับ
BG Pathum United. Player number 10, ธีรศิลป์แดงดา Replace
ทีมเยือนครับอันนี้ชื่ออะไรนะยูไนเต็ดเลยนะ
ยูไนเต็ดยูนิชั่น
ใช่ปะ
กดต่ำไปโดนแน่
Go for BG Pathum United by player number 22 วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
โอ้อีกหน่อยเดียว ยิงครับยิงได้
ครับจำนวนผู้เข้าชมในเกมนัดนี้ครับ 2,752 ท่านครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
2,000 โดนเลย 2 ลูกครึ่ง
ปทุมยูไนเต็ด by player number 7 Diogo
เดียโก้ครับ
Luis Santos
ยิงเข้า กดไป 1,000ได้200 บาทไป2,000
Own goal by United City FC.
กดสูงเปล่าไปเหรอ
บ้า
เอ้าแล้วบอกกดสูง
บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของ United City FC
4-0 ครับ ยังไงป๊อปบอกทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ยโอ้โห เกือบ 5-0 เหรอ
ไม่ยิงแล้วโยกดไปเลยไม่ยิงแล้ว50พอแล้ว
5-0 เหรอ
ใช่กดไปเลยกดไปเลย
ปฐมพงศ์ครับลูกที่5วันนี้วันเกิดด้วยเลยเนาะ Happy birthday to you ครับ
Happy birthday อุ่น
Happy birthday to you ขอให้มีความสุขครับมิกกี้
ปฐมพล
โอ้ย เท่ตลอดเลย อุ้ยน้ำลายกระเด็น
There will be 2 minutes
บีจีโอ้ตามมาด้วย
หมดเวลาการแข่งขัน 2
โอ้ เล โฮเลโฮ บีจี แข่งสกอร์ต่ำด้วยโดนเลย โดนสกอร์ต่ำไปเลยโอ้ใครจะรู้ว่าแม่งจะมาขนาด เลยโฮ ซับพอนบีจี ติโก้แล้วติโก้ แล้ว ใครได้ตั้งแต่ยอดเยี่ยมเอฟ ปฐมพล
ติดเลย
ปฐมพล จบการแข่งขันแล้วครับเอิญวันนี้เท่าไหร่กี่ศูนย์ครับ 5 ชูหน่อยชูหน่อย5โอเคครับ โอเคนี่คือภาพบรรยากาศครับ เข้าไปแล้วนี่คือภาพบรรยากาศ